All New Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี รุ่นท็อปสุดรุ่นนี้นะครับ นอกจากขุมพลังไฮบริดที่ติดตั้งเข้ามาแล้ว ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบบ All Wheel Drive ครับ นอกจากนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งก็ให้มารอบคันนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่ารุ่น อาร์ เอส นะครับจุดเด่นเลยก็คือมีทั้งโลโก้ อาร์ เอส ที่ตกแต่งเข้ามา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับสัญลักษณ์นะครับเป็นโลโก้สีฟ้าหรือว่ากรอบสีฟ้าเข้ามาเป็นขุมพลังแบบ อี เอช อี วี หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับชุดตกแต่งรอบคันในสไตล์ อาร์ เอส นะครับก็อย่างที่เห็นอยู่แล้วว่าเพิ่มความสปอร์ตเข้ามา รวมถึงนะครับนี่ครับ ชุด ล้อต่างๆ หรือว่าลวดลายของล้อ ล้อรุ่นนี้หรือว่ารุ่นท็อปสุดเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วลายก้านนะครับตกแต่งสีดำมันเข้ามานะครับถ้าเราจะดูรายละเอียดแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ารายละเอียดการตกแต่งก็จะคล้ายๆกับเจ้าโมดูโลนะครับเป็นการตกแต่งสีดำมัน ส่วนยางต้องบอกว่าพรีเมียมจริงๆครับพอเลือกใช้ยางหรือว่าเลือกใช้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินครับก็ถือว่าหายห่วงอยู่แล้วแบรนด์มิชลินนะครับมั่นใจได้ครับในเรื่องของรายละเอียดของยางนะครับนอกจากนี้นะครับกระจกมองข้างถ้าเป็นในรุ่น อาร์ เอส จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำมันตกแต่งเข้ามา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็รายละเอียดทั่วไปก็ไม่ได้แตกต่างอยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวในตัวให้มาครบครับมาดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าดีไซน์เหมือนกันทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแล้วก็ในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับรายละเอียดของมิติตัวรถแทบจะไม่แตกต่าง ถ้าเทียบกับ ซี อาร์ วี Gen ห้า นะครับตรงนี้ก็จะแตกต่างในเรื่องของมิติความยาวตัวรถ แล้วก็มิติของระยะฐานล้อครับส่วนอื่นๆที่ให้มานะครับตรงนี้นะครับให้มาครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับขึ้นลงเปิดปิดด้วยไฟฟ้าทั้งหมดครับจะเป็นระบบที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ยังมีแบบ Kick Activate นะครับที่เราสามารถเปิดปิดหรือว่าเข้าไปเตะเปิดได้ง่ายครับนะฮะพอเราเปิดฝาท้ายเข้ามาดูนะครับก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเบาะสองแถวห้าที่นั่งเท่านั้นนะครับไม่ได้ติดตั้งแบบเบาะสามแถวเข้ามา แม้ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นท็อปสุดก็ตามนะครับถ้าเรามาดูรายละเอียดหรือว่าอย่างที่ผมคาดเดาไว้นะครับว่าบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับน่าจะติดตั้งในตัวของแบตเตอรี่เข้ามาครับนี่ ทำให้ มีเฉพาะในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระเท่านั้นครับ รายละเอียดอื่นๆ ด้านหลังนะครับก็ทั่วไปอยู่แล้วเหมือนกับรถอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับดีไซน์ทันสมัย แล้วก็ดีไซน์ของไฟเลี้ยวต่างๆ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดครับ เส้นสายก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแล้วก็ในรุ่น อี เอช อี วี หรือว่ารุ่นขุมพลังไฮบริดครับ ก็จะมีเพียงโลโก้นะครับนี่ครับโลโก้ ซี อาร์ วี All Wheel Drive นะครับตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่า อี เอช อี วี แตกต่างกันไปนะครับโลโก้ อี เอช อี วี ก็คือขุมพลังไฮบริดที่ตกแต่งเข้ามา แล้วก็โลโก้ อาร์ เอส ก็คือรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น อาร์ เอส นะครับที่ตกแต่งหรือว่าเพิ่มรายละเอียดตกแต่งในสไตล์สปอร์ตนั่นเองครับ ราคาของ Honda ซี อาร์ วี ในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่าขุมพลังไฮบริด อี เอช อี วี รุ่นเริ่มต้นก็คือ อี เอช อี วี อี เอส ตั้งราคาเอาไว้ หนึ่งล้านห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ และก็รุ่นท็อปสุดก็คือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อี เอช อี วี อาร์ เอส ตั้งราคาเอาไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ รายละเอียดของรุ่น อาร์ เอส นะครับต้องบอกว่าเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความทันสมัยเข้ามาอย่างชัดเจนเหมือนกัน และก็เอกลักษณ์ในรุ่น อาร์ เอส ก็คือการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นด้ายตะเข็บสีแดงครับไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งบริเวณพวงมาลัยนะครับชุดหุ้มเกียร์ต่างๆเบาะนั่งต่างๆก็จะเป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงทั้งหมดครับเช่นเดียวกับที่เท้าแขนก็จะเป็นการเดินตะเข็บด้วยด้ายแดงทั้งหมดครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเหมือนกันนะครับจอตรงกลางเป็นจอขนาดเก้านิ้วนะครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นมาตรวัดเรือนไมล์ขนาดสิบนิ้วครับก็เรียกว่าในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้นะครับแทบจะไม่แตกต่างแต่ว่าจะมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ก็คือในเรื่องของนะครับการแสดงนะครับในเรื่องของระบบไฮบริดหรือว่าการแสดงการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันครับรวมถึงนะครับนี่ครับ ปริมาณแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่ในตัวแบตนั่นเองครับ ก็เรียกว่านะครับอย่างที่ผมคาดเดาไว้ว่าตัวแบตเตอรี่นะครับติดตั้งเอาไว้ด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะแสดงปริมาณแบตเข้ามาอย่างชัดเจนแล้วก็รายละเอียดการทำงานของระบบไฮบริดก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบอยู่แล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดของพวงมาลัยตรงนี้นะครับชุดพวงมาลัยดีไซน์เหมือนกันหมดนะครับแตกต่างกันเพียงด้ายสีแดงแล้วก็นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมระบบความปลอดภัยต่างๆที่เรียกว่า Honda Sensing ครับซึ่งจะมาพร้อมกับแป้นนะครับตรงนี้นะครับในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดไม่ใช่แป้น Paddle Shift นะครับเป็นแป้นที่สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของ Regenerate นะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของการชาร์จกลับนั่นเองครับสามารถหน่วงการชาร์จกลับได้ในปริมาณที่แตกต่างกันไปครับส่วนมาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับรายละเอียดก็สามารถเข้าไปปรับตั้งปรับเซตกราฟิกต่างๆได้ด้วยครับถัดลงมาเป็นรายละเอียดของชุดควบคุมแอร์นะครับแอร์เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับสามารถปรับควบคุมอุณหภูมิแบบแยกส่วนซ้ายขวาได้ครับนี่ครับ มาพร้อมกับ Plasma Cutter ถ้าเป็นในรุ่นท็อปสุดนะครับติดตั้งระบบฟอกอากาศที่เรียกว่า Plasma Cutter เข้ามาด้วยครับมีความสะดวกสบายแล้วก็ช่วยให้อากาศภายในรถนะครับมีความสะอาดมากขึ้นเข้าไปอีกครับนะฮะถ้าถามว่าของเดิมนะครับหรือว่ารุ่นปกติทั่วไปก็จะมีแผ่นกรองอากาศนะครับอยู่ใต้ชุดนะครับในเรื่องของ blower air อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นนี้หรือว่าในรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมีระบบกรองอากาศหรือว่าระบบตรวจจับฝุ่นที่เรียกว่า Plasma Cutter ครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างด้านบนหลังคาก็ให้หลังคาแบบ Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดได้นะครับควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเข้ามาครับนะครับสามารถปรับควบคุมหลังคานะครับปรับควบคุมการเปิดปิดสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับก็เหมือนกับ เอส ยู ทั่วไปนะครับถ้าถามว่า space หรือว่าพื้นที่นั่งสบายไหมนะครับก็มีความกว้างมากเพียงพออยู่แล้วแล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วยิ่งมากขึ้นไปอีกเพราะว่านะครับขนาดของระยะฐานล้อยาวขึ้นแล้วก็ขนาดของตัวรถยาวมากขึ้นทำให้เรานั่งได้อย่างสบายมากขึ้นครับนะครับพื้นที่ส่วนขาแล้วก็พื้นที่เหนือศีรษะนะครับมีเหลือเฟือได้อย่างสบายๆครับนี่ครับลองนั่งดูแล้วนะครับสบายๆจริงๆนะครับเบาะสามารถปรับพับได้ในแบบ หกสิบ สี่สิบ เปิดมาตรงกลางนะครับตรงนี้เป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำสองตำแหน่งแล้วก็หลายท่านชอบแซวว่า Honda นะครับตรงนี้นะครับเบาะชอบปรับพับลงไป นะครับเรียกว่าเกาะติดกับบริเวณที่นั่งนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ สามารถเปิดลงมาแล้วก็นะครับเป็นทรงตั้งที่สามารถวางหรือว่าเท้าแขนได้อย่างสบายๆเช่นกัน ส่วนตรงกลางนะครับนี่ครับ ให้มาด้วยเป็นช่องแอร์นะครับสองช่องนะครับบริเวณคอนโซลกลางแล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ power outlet Type C มาถึง สองจุดสอง ตำแหน่งครับรายละเอียดตกแต่งนะครับหรือว่ารายละเอียดของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงก็ให้ลำโพงนะครับเป็นลำโพงเกรดพรีเมียมเป็นลำโพง Bose สิบสองจุดสิบสอง ตำแหน่งรอบคันเช่นกันสำหรับในรุ่นท็อป อี เอช อี วี ในเรื่องของระบบเสียงก็เรียกว่าไม่ได้เป็นรองคู่แข่งในตลาดครับเพราะว่าติดตั้งเครื่องเสียง Bose สิบสองจุดสิบสอง ตำแหน่งมารอบคันครับก็เรียกว่าเครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอนครับสำหรับในรุ่นท็อปรุ่นนี้ครับ ด้านขุมกำลังของรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด อี เอช อี วี นะครับซึ่งจะถูกใช้ในรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ อี เอส แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ อาร์ เอส นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์ว double overhead camshaft ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หรือว่า สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองครับโดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับก็จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ครับ โดยขนาดของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็จะมีกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดนะครับสูงถึง สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับหรือว่า สามสิบสี่จุดสอง กิโลกรัมเมตรนะครับซึ่งจะเริ่มทำงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองพัน รอบต่อนาทีครับโดยจะติดตั้งแบตเตอรี่เอาไว้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นกันครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับของ All New Honda ซี อาร์ วี นะครับรถยนต์อเนกประสงค์เจเนอเรชันที่ หก ของ Honda นะครับเรียกว่าเราก็ได้รีวิวพร้อมกับราคาไปแล้วนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ส่วนในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับแล้วก็ feeling การขับขี่ต่างๆ ต้องรออีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราจะไปทำการทดลองขับทดสอบกันดูนะครับว่ามันจะมี feeling การขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมารายงานให้กับเพื่อนๆทราบครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ